แต่สิ่งที่ผิดพลาดของผมซื้อมาฟรีนะครับ ก็คือบอกก่อนว่าวิธีการร้อยมันมีได้ หลายวิธีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถข้างหลังผมนะครับ เป็นเจ้า CRF ผมร้อย3รูปแบบเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละรูปแบบ ดึงตัวเนี้ยเพื่อให้น็อตมันแน่น แล้วก็ดึงตัวเนี้ย ขึ้นเพื่อให้น็อตมันแน่น แล้วก็จะบิดเกลียวเข้าไป อ่ะหลักการประมาณนี้นี่คือรูปแบบที่1โอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kickworamet นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนนะครับ ใส่ เรียกว่า น็อตนะครับ ปั๊มนะครับผม เรียกว่าสอนพันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีตัวนี้ครับคีมนะครับ แล้วก็ที่มันเอาไว้ถักนะครับ มันจะดึงหลักการทำงานมันก็คือ ดึงพอล็อกให้แน่นใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงม้วนม้วนม้วนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตอีกทีหนึ่งอุปกรณ์ที่2ครับเป็นในส่วนของลวด อันนี้มันจะมีลวดปกตินะครับ ที่คนใช้ลวดปกติก็จะเป็นมันจะขึ้นสนิมนะครับ แล้วก็ จะขาดง่าย แต่อันเนี้ยเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ มันก็จะขาดยาก แล้วก็มีความทนทานค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็อันนี้ น็อตนะครับที่เราจะใส่คือเราจะต้องเปลี่ยนให้มันมีรูตรงนี้เอาไว้ร้อยนะครับผม แต่สิ่งที่ผิดพลาดของผมซื้อมาฟรีนะครับ ก็คือ เนี่ยน็อตที่ใช้ของ Zontes อ่ะมันเป็นน็อตเกลียวหยาบ แต่เนี้ยมันเป็นเกลียวละเอียด ผมซื้อมาตอนแรกเนี่ยคือ M10 นะครับ ทุกคน ขนาดเท่ากันเลย แต่ผมก็เลยต้องซื้อมาใหม่นี้ อันนี้คือตรงรุ่นสำหรับ Zontes โดยเฉพาะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า น็อต ไทเทเนียมนะครับ แท้นะฮะต้องบอกก่อนว่าแท้เพราะว่าเบามาก เบาแบบ เบาวิวเลยฮะแต่คนละสีนะครับอันนี้เป็นสีทองแบบ เงาเงาอันนี้ทองแบบทองแบบทองทองมันทองแท้ๆนะฮะ นี่ เห็นไหมเกลียวมันจะต่างกันตรงนี้ อันนี้เกลียวเขาเรียกว่าเกลียวหยาบ อันนี้เกลียวละเอียดใส่ไม่ได้ นะครับ อุปกรณ์ที่3นี่คือ กล่องเครื่องมือนะครับแล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้เหมือนเดิมอ้อลืมอันที่4อันที่4ก็คือคีมปากจิ้งจกนะครับนี่ใช้สำคัญมากเอาไว้ ดึงเอาไว้ตัดนะฮะ ครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีอยู่4อย่างนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มถอดตรงนี้กันก่อนนะครับ อันนี้ใช้เป็น6เหลี่ยมนะฮะเบอร์ใหญ่สุด นี่แล้วก็ถอดออกมาเลยง่ายมาก อันนี้จะไม่ตัดต่อนะครับเราจะถ่ายกันยาวๆไปเลยเราจะสอนแบบละเอียดนะครับ นี่ครับถอดละจริงๆเคยถอดมาแล้วครับ ตอนที่เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ มันก็เลยถอดค่อนข้างง่ายนะฮะ พอไขเกลียวเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆถอดออกมานะครับ นี่ ไปดูนะครับ ที่น็อตแต่งมันจะยาวกว่านิดหน่อยนะครับแต่ลองเทสก่อนนะครับว่ามันใส่ได้จริงๆหรือเปล่านะครับ เนี่ยถ้ามันเกลียวพอดีกันมันก็จะใส่ได้เห็นไหมฮะ นี่ เป๊ะ จบนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกมาก่อน อันนี้ผมซื้อใน มันร้านอยู่ตรงวงเวียนพระราม 5นะครับแต่ว่าสั่งจากแอปพลิเคชันเขาเรียกว่า แอปพลิเคชันออนไลน์นะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้เผื่อมีใครสนใจนะฮะ ตรงรุ่นเลยครับมันก็เสียบเข้าไปได้เลยนี่ง่าย ไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะฮะ อันนี้ใช้หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมเบอร์เดียวกันนะครับ ใส่เข้าไปเลย เตะ นะฮะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ล็อกอีกทีหนึ่ง เอาหมดก่อน แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าลวดที่ใช้ อันนี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะพอดีกับ รูน็อตหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองเสียบเข้าไปก่อน ได้ครับสบายมาก โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะร้อยนะครับต้องบอกก่อนว่าวิธีการร้อยมันมีได้ หลายวิธีมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถข้างหลังผมนะครับเป็นเจ้า CRF ผมร้อย3รูปแบบเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละรูปแบบมันร้อยได้หลายแบบแต่ว่า มันอยู่ที่ทรงของน็อตด้วยว่า เขาเรียกว่าจุดยึดของปั๊มด้วยว่ามันจะเราต้องการให้มันสวยประมาณไหน ที่ทางที่เราจะโชว์ประมาณไหนโอเคไป ผมพาไปดูก่อนนะ เราไม่ตัดแต่เราไปตรงๆเลยนะ ให้ดูแบบแรกก่อน ชุบ แบบแรกนะฮะผมก็จะร้อยแบบนี้แหละเนี่ย มันก็จะเป็นการร้อย เข้าไปตรงนี้ เนี่ย แบบนี้เป็นแบบที่ผมจะร้อยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอันนี้ไม่น่ายาก ส่วนอันเนี้ย คือจะร้อยจริงจังเลยอันนี้ร้อยคือการคลายร้อยการคลายจะยึด เห็นไหมครับ เหมือนกับเรายึดตรงเนี้ยเหมือนกับเราทวนเขาเรียกไปตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมมันก็จะเข้าใส่เข้าไป อันนี้เราก็ร้อยฝั่งตรงข้ามตรงนี้ มันก็จะเป็นอันนี้เป็น ก็คือล็อกไว้ให้มัน ม้วนกันมันม้วนมาฝั่งนี้แล้วก็ต้องไขว้จากตรงนี้ ทิ่มมาตรงนี้แทนเนาะ ส่วนถ้าเกิดเราร้อย opposite side ก็คือแบบตรงข้ามกันอย่างเงี้ย น็อตมันก็จะหลุดออกมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ดึงตัวเนี้ยเพื่อให้น็อตมันแน่นแล้วก็ดึงตัวเนี้ย ขึ้นเพื่อให้น็อตมันแน่นแล้วก็จะบิดเกลียวเข้าไป อ่ะหลักการประมาณนี้มีนี่คือรูปแบบที่หนึ่ง แบบร้อยแบบแน่น โชว์ปั๊มตรงนี้ แบบที่สองโชว์น็อตหัวหันออกมาข้างนอกก็จะร้อยแบบนี้ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งที่ปั๊มหลังผมนะฮะเดี๋ยวแบบไปดูปั๊มหลัง นี่ นี่ปั๊มหลังนะครับเหมือนกับร้อยเป็นวงกลมนะครับนี่ อันนี้ คล้องเข้าไปเฉยแล้วก็โค้งมาตรงนี้ แล้วก็มายึดตรงนี้แล้วก็ร้อยตรงนี้เก็บเข้าไปข้างในนี้ เพื่อเวลาล้างรถมันจะได้ไม่บาดนิ้วเห็นไหมครับเนี่ยจะไม่มีรอยถลอกเลยเขาเรียกว่า ไม่มีรอยแหลมๆออกมานะไม่ลวดจะไม่แหลมออกมา ต้องก่อนบอกก่อนว่าไอ้ลวดตรงนี้มันคมมากนะถ้าโดนนิ้วเข้าไปเนี่ยคือแบบปวดมาก มันอลูมิเนียมนะฮะอ่ะโอเค จบนะครับ3รูปแบบ ตอนนี้ทางนี้ดีกว่า อึ๊บ โอเคชัดละ แล้วเราก็จะเพิ่มแสงนิดนึง น่าจะโอเคเดี๋ยวลองซูมอีกสักหน่อยนึง ผมจะพยายามจะไม่ขยับล้อนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มร้อยกันแล้วนะฮะ อาจจะไม่ได้เห็นหน้าผมนะครับแต่ว่าผมจะสาธิตให้ดูสั้นๆ อันนี้จริงๆมันก็ไม่ได้สามารถที่จะคลายออกมาได้ง่ายๆนะครับต้องบอกว่าจริงๆไม่ต้องร้อยก็ได้ แต่เราร้อยเพื่อว่า กัน มันหลุดแล้วก็ เพื่อความสวยงามนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวต้องวัดก่อนนะขนาดกันก่อนนะครับว่า ระยะมันจะพอดีกันไหมนะฮะเดี๋ยวผมจะวัดข้างในนี้ก่อนนะครับ เราต้องวัดตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้สำคัญมาก จากตรงนี้โค้งมาตรงนี้ใช้น็อตประมาณนี้ใช้ลวดประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวจะทำการตัดลวดก่อนครับ อันนี้ที่มันเหลือๆเนี่ยทุกคนต้องระวังนะครับเพราะว่าอย่าปล่อยทิ้งขว้างนะมันอาจจะทำให้ เข้าไปทิ่มยางเนี่ย สามารถที่จะยางรั่วได้เลยนะครับต้อง วางอย่างระมัดระวังนะฮะ พอได้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะลอยอันนี้เข้าไปตรงนี้ ใส่รูแรกไปก่อนครับ ใช้เป็นจกดึงออกมานะครับ ส่วนรูนี้เนี่ยเราก็จะไขว้มาตรงนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะฮะ มันจะไขว้เป็นกากบาทครับ อันนี้ก็จะทะลุมารูนี้ โอเคจบ นี่วันนี้เห็นภาพเลย มันก็จะลอยเป็นอย่างนี้นะครับเท่ากัน เห็นไหมครับเป็นกากบาท นี่ เอาปลายจิ้งจก หนีบเข้าไปมันจะได้ชนิดชิดติดกันนะฮะ ส่วน step ที่2เราก็จะไขว้อย่างนี้นะครับ เอามือไขว้ก่อน1 step แค่ครั้งเดียวครับ แค่1รอบแล้วก็จับชิดกัน แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมน่าจะเห็นนะ นี่ หนีบเข้าไปตรงปลาย อ๋อไม่ใช่นะครับสมมติเราไขว้เสร็จแล้วนะต้องขอโทษด้วย ไม่ได้ทำนาน เสร็จแล้วเราต้องวัดความโค้งก่อนถ้าเราสมมติเราอยากได้โค้งประมาณนี้ เห็นไหม โค้งประมาณนี้ แต่ว่ามันสามารถที่ถ้าเกิดตึงเนี้ยมันจะล็อกได้ 100% นะครับมันจะป้องกันการย้วยแต่ว่า ผมรู้แล้วมันไม่ค่อยสวยผมอยากได้โค้งนิดนึงผมก็จะต้อง กระเถิบลวดออกมาหน่อยหนึ่ง เพื่อให้ความโค้งมันพอดี ก็ตรงนี้เห็นไหมมันจะดูสวยงามขึ้นนิดหนึ่ง ผมก็จะวัดลายตรงนี้ โค้งประมาณนี้ก็หนีบนี่ไว้ เราใช้ตรงเนี้ยตรงปลายของตรงนี้ครับจับตรงนี้เลย พอวัดลายเสร็จแล้วก็จับตรงนี้เลย ส่วนตรงเหลือๆตรงมาเนี่ย ไม่เป็นไรปล่อยมันไปแล้วเราก็หนีบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอกดแล้วเราก็ ดึงตรงนี้ลง ก็จะล็อก พอหนีบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ดึงตรงนี้ลงมันก็จะล็อก มันจะล็อกตรงนี้เห็นไหมครับเดือตรงนี้จะกดลงล็อกพอดี โอเคเดี๋ยวล็อกให้ใหม่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่อีกที โค้งประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ต้องระวังนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เราเขาเรียกอะไรบาดนิ้วเรานะฮะ เนี่ยล็อกแน่นละ หลักการทำงานของมันดูนะเห็นไหม เดี๋ยวขยับซูมขยายออกไปนิดนึง นี่ จับนี่นะครับแล้วก็ดึง เนี่ยดึงตรงตูดเนี่ยปล่อยหรือมันจะหมุนมันเองนะเนี่ยมันจะเป็นควงสว่านเลย เห็นไหมครับ แล้วก็ปล่อย ดึงแล้วก็ปล่อย ดึงแล้วก็ปล่อย ดึงแล้วก็ปล่อยนะครับที่เราวัดเมื่อกี้มันเราวัดทางผิดแต่ไม่เป็นไรครับแต่มันจะโค้งรัดให้แน่นเอง แล้วก็ปล่อยเห็นไหมครับ ดึงเห็นไหมครับ แล้วเราก็จับตรงนี้แล้วก็ปล่อยตรงนี้เดี๋ยวทำเร็วๆให้ดูนะครับ เนี่ย มันก็จะเหมือนในคลิปวิดีโอที่ทุกคนเห็นนะครับ จะสวยมาก อยู่ที่ความแน่นความแน่นก็อยู่ที่เราเลยว่าจะเอาเกลียวแน่นเอาเกลียวหยาบนะครับ แต่ผมมาชอบแน่นๆมันดูสวยดีครับ มันจะโค้งตรงนี้พอดี เห็นไหมฮะ เดี๋ยวขอสักทบ เนี่ยแน่นละ พอได้เกลียวเสร็จนี้มันก็จะเชื่อมตรงนี้พอดีแล้วเราก็ปล่อยตรงนี้ออก การปล่อยแล้วก็คือกดตรงนี้ ก็ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับแต่ต้องระวังปลายลวดนะครับเดี๋ยวจะบาดนิ้วได้ทิ่มนิ้ว ปึ๊บ มันค่อนข้างแน่นนะครับออกแรงเยอะนิดหนึ่งเนี่ยหลุดละ เนี่ยอันนี้ไม่ต้องใช้เรียบร้อย ต่อไปเราก็แยกลวดออกมาอย่างนี้ เห็นไหมฮะ มันจะมีเดือยพอดีแล้วเราก็ใช้ครีมปากจิ้งจกเนี่ยเหมือนเดิม เดี๋ยวร้อยเข้าไปก่อน ตอนนี้ถ้าร้อยข้างในตรงนี้มันจะมองไม่เห็นเราจะร้อยตรงนี้ข้างหน้าตรงนี้แทนเห็นไหมฮะ โอเคเดี๋ยวลองดูนะฮะ ลวดนี่ดัดได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวมันขาดนะครับถ้าขาดก็เดี๋ยว ใส่อันใหม่ มองไม่เห็นรูนะ เจอละ นี่ ตรงนี้ก็ลอยมาตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็มาตรงนี้ ไขว้ เป็นกากบาทอยู่ข้างในนะฮะ ติด ข้อดีของ ครีมปากจิ้งจกก็ประมาณนี้นะมันจะทำให้แบบพอเสร็จแล้วเราก็ ดึงตรงนี้ เราก็ไขว้ตรงนี้อีกสักหนึ่งรอบครับใช้มือไขว้ก่อนนะครับ พอไขว้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็ใช้ตรงนี้ดัดเหมือนเดิม นี่ได้แล้ว หนีบ ครับ มองเห็นหรือเปล่า เห็นนิดนึง ล็อกปึ๊บ แล้วก็ปั่น ชุบ อัดเข้าไปเลยแน่น เรียบร้อย ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของครีมปากจิ้งจกละที่จะดัดถึงความสวยงามของมันเสร็จแล้วนะก็จะดัดตรงนี้ ทุกคนเห็นรูน็อตนี่ไหมเราจะดัดอันนี้เข้าไปข้างในนี้ต่อ อันนี้เห็นไหมเห็นไหมมีคนช่วย มีคนช่วยดูมีคนช่วย เล่น เนี่ยพอเราวัดด้วยมันจะประมาณนี้รูนี้แล้วก็ตัดได้เลย นี่ พอมันเข้ามารูนี้ใช่ไหมครับมันก็จะ โค้ง โค้งประมาณนี้ ก็คือดัดอย่าให้มันยาวเกินนะครับ เวลากระเด็นเนี่ยเห็นไหม กระเด็นเนี่ยอย่าให้มันหลุดออกไปไกลให้มันอยู่ในกล่องเครื่องมือเราไว้นะฮะ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นตรงนี้ แต่รูนี้มันค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะฮะจะต้องแบบ ใช้ความแบบยัดเข้าไปหน่อย นี่ครับเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้ครับแต่จริงๆเดี๋ยวผมจะทำใหม่เพราะอันนี้มันผมรู้สึกว่ายาวไปนิดนึง ผมอาจจะต้องแบบตัดให้สั้นกว่านี้สักนิดหนึ่งประมาณนี้ แสดงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นในส่วนของการถักนะครับผมขดลวดอลูมิเนียมนะครับใส่เข้าไปที่น็อตนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยครับผมมาเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า ชุบ นี่ สติกเกอร์นะครับนี่ ต้องตัดทีละอันแล้วก็มาแปะนะครับถ้าก็แตะพร้อมกันเลยมันจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับต้องบอกก่อนใครที่ คิดจะแต่งแล้วซื้อมาแต่งนะครับ นี่อันนี้ก็ถักเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับมันก็จะไม่ย้วยเมื่อกี้มันยาวเกินใช่ไหมผมก็ตัด แล้วก็ถักใหม่นะครับนี่ก็เรียบร้อยกว่าเดิมนะครับนี่สิ่งที่อยากจะบอกคือ มันขดเข้าไปที่ตัวน็อตตรงนี้ไม่ได้นะครับผมก็เลยขดเข้าไปข้างในแนวนี้แทน คือยังไงก็แล้วแต่ก็ให้มันขดเข้าไปในนี้ครับทุกคนมันจะได้ไม่ บาดตอนที่เราแบบถูล้างรถอะไรเงี้ยครับมันก็จะไม่บาดมือเรานะ เพราะว่าไอ้แหลมๆของมันนี่คมค่อนข้างคมมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะฮะ ช่วงครับสติกเกอร์หรือสติกเกอร์นะนี่แตะแล้วก็ ทำให้ปั๊มโดดเด่นขึ้นมานะครับเป็นปั๊ม Zontes ครับผม ก็จะประมาณนี้ เรียบร้อย ช่วง มาดูอีกรอบหนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว ก็ ต้องบอกก่อนว่า เนี่ยมันก็เริ่มแต่งแล้วมันก็รู้สึกว่าสวยดีนะครับ สิ่งที่มันจะตามมาคือ พอเราได้เริ่มแต่งไปหนึ่งชิ้นเนี่ย มันก็จะอยากแต่งน็อตแต่งนัดอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆหรือบางทีจะเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนท่อ เปลี่ยนเขาเรียกอะไรโช้คหลัง แต่โช้คหลังเนี่ยน่าจะได้เปลี่ยนก่อนนะครับ เพื่อความนุ่มนวล ก็เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะเพื่อจะได้ดูว่าผมจะแต่งอะไร ชิ้นต่อไปของเจ้า Zontes นะครับผมส่วนคันนู้นก็ เต็มหมดแล้วนะครับไม่รู้จะแต่งอะไรนะครับถ้าแต่งกว่านี้น่าจะเลอะเทอะนะครับส่วนกอง CRF นะครับ ก็ปล่อยไปให้สวยๆนะครับไปแล้วเดี๋ยว ช่วงนี้จะแต่งน้อยหน่อยเพราะว่าจะเริ่มเก็บเงินนะครับจะซื้อ ตัว 1000 ซีซีมาแต่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้300น่าจะอิ่มตัวแล้วพอแล้วนะครับส่วน Zontes ก็อาจจะแต่งนิดหน่อยค่อยๆแต่งไปนะครับ ก็กดไลค์กดติดตามได้จะได้รู้ว่าขั้นต่อไปผมจะแต่งอะไรกันต่อนะครับ ก็วันนี้คลิปรีวิวแล้วก็สอนวิธีการถักนะครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย